สวัสดีครับ ผมนายมงคลชัย ณ นครนะครับ สอหนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ครับ จะมาสาธิตวิธีการใช้ Pulse Width Mod แยกเป็น สอง ชุดนะครับ ซึ่งก็คือสามารถสั่งการแยกเป็น สอง ชุดได้ ชุดที่ หนึ่ง ก็คือชุดนี้นะครับ ก็คือชุดหนึ่งจะใช้เป็นตัว pin ห้านะครับ ซึ่งจะเป็นช่องของ Pulse Width Mod นะครับ ช่อง ห้า เป็นในบอร์ด Arduino เลยนะครับ ใช้ เอ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการใช้โมดูล Light นะครับ ซึ่งเป็นโมดูลที่ใช้วัดแสงนะครับ เป็นตัวที่ใช้โมดูลวัดแสงเข้ามาในการ control นะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับ ว่าจะให้สว่างน้อยหรือสว่างมาก ซึ่งนี่เป็นส่วนของชุดแรกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ จะใช้เป็นของ pin หก ซึ่งในบอร์ดก็จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ตัว Arduino นะครับ จะใช้ R ปรับค่าได้นะครับ เป็นตัวกำหนด ซึ่งจะเป็นตัวควบคุมว่าจะให้ แอล อี ดี สว่างน้อยหรือสว่างมากนะครับ จะเป็นตัว control แยก จะใช้เป็นการ control แยกนะครับ ฝั่งนี้เป็นของฝั่งเซ็นเซอร์แสงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ R ปรับค่าได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดแสงครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทดสอบวงจรนะครับ ว่าในส่วนของวงจรทำงานยังไง ขั้นตอนแรกก็เปิดไฮไลท์นะครับ ดูว่าวงจรจะ run ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นโอเคแบบนี้ก็เท่ากับเราสามารถ run ได้แล้วนะครับ ซึ่งต่อไปผมจะปิดไฮไลท์นะครับ แล้วเราจะมาดูตัว delay ของไฟกันนะครับ อันแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบจาก R ปรับค่าได้ก่อนนะครับ ครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ไฟกำลังสว่างอยู่นะครับ เพราะเรายังไม่ได้เพิ่มค่า R นะครับ ต่อไปเราก็จะเพิ่มค่า R นะครับ พอเพิ่มค่า R เข้าไปแสงก็จะเริ่มหรี่ลงนะครับ แสงในส่วนของฝั่ง R ก็จะหรี่ลงเรื่อยๆนะครับ ครับ มันจะหรี่ลงจนดับเลยนะครับ ถ้าถึงศูนย์ก็คือดับนะครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ เป็นส่วนของการวัดแสง ตอนนี้ห้องยังมืดอยู่นะครับ ไฟก็เลยติด แต่เดี๋ยวผมจะเอาแฟลชไปจ่อนะครับ เมื่อความสว่างเพิ่มขึ้น ความต้านทานก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้แสงเนี่ยหรี่ลงนะครับ จนเกือบจะดับเลยนะครับ หรี่มาก พอเราแสงออกปุ๊บ ไฟก็จะสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ ครับ ในส่วนของการทดลองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ กับผมนายมงคลชัย ณ นครก็ขอจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ